สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ เป็นคนดูแลฟาร์มนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเลี้ยงกุ้งฝอยในฟาร์มนี้ด้วยตัวเองทั้งหมดคนเดียวค่ะ
ครับ ถามพี่ฝ้ายนิดนึงครับเลี้ยง
เรียกพี่เลยเหรอ กุ้งฝอยเนี่ยเอ่อเวลาเราไปเดินตลาดเนี่ยเอ้ยราคามันสูงอ่ะเขาขายกันอ่ะจานเล็กๆอ่ะสี่สิบบาท อันนั้นก็เลยเป็นแรงผลักดันส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นกุ้งเนื้อ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นกุ้งแม่พันธุ์แต่ถ้าคนที่มีพื้นที่น้อยเนี่ยก็แนะนำให้เลี้ยงกุ้งแม่พันธุ์ไป
ผม
เพราะว่ามันจะใช้ไม่กี่วงบ่อซีเมนต์เราก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้แล้ว
อืม น้ำเนี่ยต้องเป็นน้ำยังไงครับผมถึงถึงจะสามารถผ่านเกณฑ์ที่จะเลี้ยงกุ้งฝอยได้
น้ำใจไง
<laughs>
<laughs> เกษตรไม่ใช่เรื่องอะไรที่ใครจะทำได้ง่าย ๆ มันต้องการอดทน ใครมีใจรักที่จะทำตรงนี้มันทำได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อยู่หน้าคนหล่อหน้าตาดีอ่ะมันก็จะไปไม่เป็นแบบนี้แหละเออ
ครับก็มีอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับ
อืม
<chuckles>